หากยังปล่อยให้ผู้ถูกร้องทั้งสองกระทำการดังกล่าวต่อไปย่อมไม่ไกลเกินเหตุที่จะนำไปสู่การล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ในที่สุดคดีล้มล้างการปกครองของพิธาลิ้มเจริญรัตน์และพรรคก้าวไกล อันเป็นผลมาจากการเสนอร่างพรบแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 112 ต่อสภาเมื่อวันที่ 25 มีนาคม 2564 และใช้เป็นนโยบายหาเสียงเลือกตั้งเมื่อปี 2566 ก็มีคำวินิจฉัยจากศาลรัฐธรรมนูญชี้ชัดว่าการดำเนินการของพิธาและพรรคก้าวไกลกระทำเข้าข่ายล้มล้างการปกครอง พร้อมสั่งการให้ผู้ถูกร้องเลิกการกระทำ แสดงความเห็น การพูด การเขียน การพิมพ์ การโฆษณา และการสื่อความหมายโดยวิธีอื่น เพื่อให้ยกเลิกมาตรา 112 หรือให้มีการแก้ไขมาตรา 112 ด้วยวิธีการซึ่งไม่ใช่กระบวนการทางนิติบัญญัติโดยชอบที่จะเกิดขึ้นในอนาคตถึงแม้ในยกแรกของคดียังไม่ถึงขั้นยุบพรรคก้าวไกล เนื่องจากธีรยุทธสุวรรณเกษรในฐานะผู้ร้องคดีดังกล่าวได้ร้องขอยุติการกระทำเท่านั้น ทำให้แกนนำก้าวไกลยังพอมีเวลาหายใจและหาช่องทางต่อสู้ในคดีฉากต่อไป หากมีผู้นำคำวินิจฉัยครั้งนี้ไปยื่นคำร้องต่อกกต.ให้ยุบพรรคในอนาคต แต่ที่น่าสนใจอยู่ที่ช่วงปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมา พิธาได้แถลงแผนงานพรรคก้าวไกลในปี 2567 ว่าพรรคมี 6 เป้าหมายสำคัญ โดยหนึ่งในนั้นคือการเสนอแก้ไขร่างกฎหมายและร่างกฎหมายเพิ่มเติมรวม 47 ฉบับ แต่ใน 47 ฉบับไม่พบร่างแก้ไขกฎหมายมาตรา 112 รวมอยู่ด้วย ที่สำคัญพิธาได้ตอบคำถามสื่อมวลชนในเรื่องแนวทางแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ว่าต้องรอคำวินิจฉัยจากศาลรัฐธรรมนูญในวันที่ 31 มกราคม ดังนั้นจึงไม่ได้มีร่างแก้ไขกฎหมายฉบับนี้รวมอยู่ในร่างแก้ไขกฎหมายทั้งหมด 47 ฉบับไปด้วย ไม่ใช่แค่นั้น อีกด้านหนึ่งพรรคก้าวไกลยังปล่อยคลิปวิดีโอเพื่อย้ำจุดยืนว่าการแก้ไขไม่เท่ากับล้มล้าง พร้อมข้อความระบุว่าปฏิรูปต้องไม่เท่ากับล้มล้าง แก้ไขมาตรา 112 ไม่เท่ากับล้มล้างสถาบัน แต่คือหน้าที่ตามระบอบประชาธิปไตยแบบรัฐสภา แต่ก่อนหน้านี้ก็มีแนวทางวิเคราะห์จากสื่อหลายสำนักที่ประเมินว่า หากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญให้หยุดการกระทำ ย่อมเป็นทางลงของพรรคก้าวไกลในประเด็นนี้ด้วยหรือไม่ ท่ามกลางกระแสว่ามีแกนนำในพรรคส่วนหนึ่งอยากให้ลดเพดานเรื่องมาตรา 112 อย่างไรก็ตามภายหลังที่พิธาแถลงโรดแมปของพรรคจบลง ก็เป็นปิยบุตรแสงกนกกุลออกมาโพสต์เฟซบุ๊กแสดงความไม่เห็นด้วยกับการแถลงการแผนการพรรคก้าวไกลในปี 2567 ที่ผิดพลาด เพราะจะมีการเสนอร่างพรบ 47 ฉบับ แต่ไม่มีร่างแก้ไขมาตรา 112 ประเด็นนี้เองที่หลายฝ่ายกำลังจับตาไปที่สถานการณ์ของพรรคก้าวไกลและอดีตแกนนำพรรคอนาคตใหม่อีกครั้ง โดยเฉพาะสิ่งที่ปิยบุตรใช้คำว่าหมอบ ก่อนที่จะมีคำวินิจฉัยจากศาลรัฐธรรมนูญเกิดขึ้น ซึ่งที่ผ่านมาปิยบุตรเคยมีปมในใจเรื่องมาตรา 112 สมัยที่ร่วมกับธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจก่อตั้งพรรคอนาคตใหม่ โดยปิยบุตรมองว่าเป็นเรื่องฝังใจในขณะนั้นที่ไม่มีการผลักดันเรื่องการแก้ไขมาตรา 112 ดังนั้นหลายฝ่ายก็คาดว่าปิยบุตรจึงมองแตกต่างจากสิ่งที่พิธาแถลงโรดแมปพรรคก้าวไกล โดยไม่มีแผนการเสนอร่างแก้ไขมาตรา 112 แต่อีกด้านก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าแกนนำก้าวไกลอีกส่วนอาจมองคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญครั้งนี้จะมีผลต่อแผนต่อสู้ระยะยาวจะเป็นมุมบวก เพราะเมื่อมีคำวินิจฉัยห้ามใช้มาตรา 112 หาเสียง หรือจัดทำนโยบาย ก็อาจเป็นทางลงแบบบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่น และอาจเป็นผลดีต่อพรรคก้าวไกลในระยะยาว ถึงแม้ฐานเสียงเดิมของพรรคก้าวไกลส่วนหนึ่งจะสนับสนุนให้มีการแก้ไขมาตรา 112 แต่เมื่อมีคำวินิจฉัยจากศาลรัฐธรรมนูญออกมาอาจจะไม่ตรงกับจุดยืนที่มีต่อพรรค แต่ก็เป็นเรื่องยากที่ฐานเสียงกลุ่มนี้จะย้ายไปสนับสนุนพรรคการเมืองที่ไม่ใช่พรรคก้าวไกล เพราะฐานเสียงของพรรคก้าวไกลอีกส่วนก็อยากเห็นพรรคก้าวไกลยอมถอยมาตรา 112 เพื่อโอกาสเข้าไปเป็นรัฐบาลในการทำตามแผนหาเสียงที่จะมีผลต่อปากท้องของประชาชนได้โดยตรง ดังนั้นท่าทีของพรรคก้าวไกลในชั่วโมงนี้ถูกจับตาว่าจะเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญต่อการเดินทางในเส้นทางการเมืองในวันข้างหน้า ท่ามกลางการจับตาว่าจะมีการปรับกลยุทธ์ครั้งใหม่หรือไม่ต่อโอกาสไปสู่การเป็นรัฐบาลในอนาคต